ตอนนี้จะทำคลิปช่วยจำอีกคลิปหนึ่ง เรื่องการตรวจสอบเลขหมาย hosted นะครับเลขหมาย hosted เข้ามาที่เบราว์เซอร์ Chrome แล้วก็ เอา ยู อาร์ แอล มาวางจำไม่ได้หรอก ดูเอาแล้วกัน อ่า
อาจารย์
hosted ศูนย์หนึ่ง cloud ntp plc co th นะครับโป้งเข้าไป อ่าอันนี้ไม่ได้ต้อง https อ่า https นะครับ ps อ่า advanced บวก process อ่ากระบวนการทำต่อไป แล้วก็ใส่ admin nma password ก็ admin nma อ่า นี่ครับ ก็จะมีเลขหมายที่ทางโคราชทำเบอร์ hosted ไว้ทั้งหมด ทีนี้เราก็เลื่อนหาเอา หรือ search หาเอาว่าของที่ไหน ห้าศูนย์หนึ่ง อ่า สองอ่านี่ ห้าศูนย์หนึ่งสอง ที่ตะแบกบานขึ้นต้นได้ห้าศูนย์ หนึ่งสองหนึ่งถึงหนึ่งสองแปด ก็ตรวจสอบได้ phone status ว่า regis ไหมถ้าเขียวก็ regis ถ้าไม่เขียวก็ไม่ regis นะครับ จบ ตามนี้ จำได้เนาะหลักๆก็ https colon slash slash hosted ศูนย์หนึ่ง cloud ntplc co th นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แค่นี้ครับ จะจำเยอะเดี๋ยวมั่ว